ส่วนประชาธิปัตย์ทำอะไรพี่ถึกผลงานทั้งหมดของประชาธิปัตย์อ่ะไม่ได้ support ป้ายประชาธิปัตย์ไง
<laughs> มันไม่เข้ากัน
ลำพังป้ายอ่ะมันไม่ได้ทำงานด้วยตัวของมันเอง
อืมอืม
ป้ายเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ represent งานและตัวตน ทั้งหมดอะ the whole package ของคุณคืออะไร
ครับ
ทีนี้ย้อนไปดูว่า the whole package ของประชาธิปัตย์คืออะไร ดังนั้นป้ายมันจึง ไม่ได้บอกอะไรเลยไงนอกจากอ๋อเป็นกิมมิค
อ่าฮะ ไปดูคุณชัชชาติบ้าง คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับหนึ่งในผู้สมัครผู้ว่ากทมเบอร์ 8 นะครับ ก็ลงพื้นที่หาเสียงที่วัดบางนาในครับ ต่อเนื่องไปจนถึงสี่แยกบางนานะครับ ก็บอกว่าจากการเดินตลาดเนี่ยพบปัญหาเศรษฐกิจปากท้องรวมถึงการคมนาคม โดยเฉพาะราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้าที่ยังแพงอยู่นะครับ ก็มองว่ากทมต้องผลักดันให้โรงพยาบาลบางนาเกิดขึ้นเร็วที่สุด เพื่อให้เป็นศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่ฝั่งตะวันออกนะครับ มีเรื่องป้ายหาเสียงอีกแล้วป้ายหาเสียงนี้เป็นประเด็นในช่วงนี้มากเลย คุณชัชชาติบอกว่าก็มีกระแสตอบรับที่ดีสำหรับป้ายหาเสียงของคุณชัชชาตินะครับ ประชาชน เห็นป้ายแบบนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
คือเขาคงไม่ได้เลือกเราเพราะว่าเห็นป้ายหรอก
อืมอืม
แต่การทำป้ายที่มีขนาดเล็กลงจำนวนน้อยลง ไม่เพียงแต่ลดต้นทุนแต่ยังเป็นการลดการกีดขวางทางเท้าแล้วก็บดบังวิสัยทัศน์ด้วยนะครับบดบังทัศนียภาพต่างๆนะครับ
ครับ ก็
ส่วน
ถามถึงผลโพลคุณชัชชาติก็บอกไม่คิดอะไรเลยบางทีโพลก็หักปากกาเซียนมาตลอดอย่าไปสนใจโพลให้ทำหน้าที่ของเรา
ครับครับนะอ่ะฟังเสียงคุณชัชชาติครับ
ทำหน้าที่ของเราแข่งกับตัวเราเองนะครับ แล้วผมคิดว่า มันก็มีหลายโพลคนนู้นนำคนนี้นำถ้าเราไปหลงกับโพลมากสุดท้ายเราก็จะไปผิดทางนะครับ แล้วผมว่าพี่น้องประชาชนก็อย่าไปเชื่อโพลครับ สุดท้ายวันเลือกตั้ง 22 พฤษภาคมออกมากันได้เยอะครับ ให้ผลการเลือกตั้งเป็นฉันทามติของพวกเราจะเลือกใครก็ไม่เป็นไรครับ แต่อย่าคิดว่าคนนี้โพลนำแล้วไม่ออกมาดีกว่า คะแนนนำแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยครับ เพราะว่า หักปากกาเซียนทุกคนครับกทมอาทิตย์สุดท้ายนี่คนนำสลบทุกคนฮะ แล้วก็เราไม่ได้เราเตรียมตัวแต่แข่งกับตัวเองครับ
ครับ
เรื่องป้ายคุณชัชชาติเนี่ยมีฮาครับ
ยังไง
เนื่องจากว่าป้ายคุณชัชชาติเนี่ยพอแกติดป้ายมาเนี่ยใช่ปะป้ายมันเข้ากับเสาไฟฟ้าใช่ปะมันดูมันคล้ายๆกับว่ามันไม่เกะกะไม่อะไรเลย
อืม
คนชื่นชมกันเป็นแถวใช่ปะ
อืมค่ะ
เฮ้ยประชาธิปัตย์อดรนทนไม่ได้คุณเทพไทย
ครับ
ออกมาโพสต์
อืม
Facebook เทพไทยเสนพงศ์บอก แกก็ไปอ้าง Twitter ของคนที่ใช้นามว่ากาฝาก
ครับ
เอาป้ายหาเสียงประชาธิปัตย์
อืม
แบบติดเสาไฟฟ้าเมื่อเลือกตั้ง62มาบอกว่านี่ไง อุ้ยชัชชาติไม่ใช่ของใหม่หรอกประชาธิปัตย์เราทำมาก่อนแล้ว
นี่
คุณชัชชาติเขาไม่ได้เคลมนี่ว่าเขาทำก่อนใคร
อ๋อ ใช่
ก็อย่างนั้นแหละ
ก็เลยมีคนถามต่อว่าทำไมประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งผู้ว่าครั้งนี้ไม่ทำอ่ะ
แล้วทำไมประชาธิปัตย์รอบนี้ทำไมคุณสุชัชวีทำใหญ่อ่ะ คุณสุชัชวีต้องไปรื้อนะ ต้องไปสั่งรื้อนะเนี่ย เนี่ยพี่เอบอกว่าลงพื้นที่ที่ซอยอารีพหลโยธินร่วมกับผู้สมัครสกพบทีมงานที่กำลังติดป้ายหาเสียง ให้คำแนะนำด้วยตัวเองบอกว่าเนี่ย
อืม
ป้ายหาเสียงผมยังมีน้อยอยู่แต่ได้ทำมาหลายรูปแบบให้เหมาะกับยุคสมัย
ครับ
ป้ายหาเสียงขนาดเล็กนั้นมีใช้มานานแล้ว ของผมก็มีแต่ยังไม่ได้ติด เหมือนกัน
อ๋อ
ของผมก็มี
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ให้ทีมงานระวังนะติดตั้งป้ายอย่าไปกีดขวางการจราจรอะไรแบบเนี้ย
อืม
คือความน่าสนใจก็คือทำไมตอนนั้นประชาธิปัตย์แล้วทำแล้วคนไม่ชมแต่ทำไมคุณชัชชาติทำแล้วคนชมอันนี้เป็นเรื่องที่
ทำแล้วสอบตกรอบเลยแล้วในกรุงเทพอะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องไปวิเคราะห์กันให้ดีนะว่าเพราะอะไรใช่ไหม
ฮะ ครับครับ
ทำไมคุณชัชชาติทำอะไรก็น่ารักไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเหรอประชาธิปัตย์ทำอะไรก็ผิดไปหมดงี้เหรอ
นี่คุณเทพไทยบอกว่าเนี่ย
เออ
การเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยเมื่อคุณชัชชาติใช้รูปแบบป้ายหาเสียงติดป้ายขนาดเล็กแนวตั้งบนเสาไฟฟ้า
อืม
มีการเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลมีการแชร์ภาพกันแพร่หลาย
อืม
ถือเป็นการวางยุทธศาสตร์หาเสียงมาเป็นอย่างดีขอชื่นชมทีมงานหาเสียงว่าหยิบฉวยนำรูปแบบของป้ายหาเสียงมาสร้างเป็นกระแสนิยมให้ผู้สมัคร ได้พอสมควรเมื่อเปรียบเทียบกับการติดป้ายหาเสียงผู้สมัครคนอื่นๆที่ติดป้ายแบบหนาแน่นเรียงรายติดต่อกันหลายป้าย จะมีการขยายผลทางโลกโซเชียลเอาป้ายคุณชัชชาติมาเปรียบเทียบกับป้ายอื่นๆ
อ่า ครับ ครับ
แต่ว่านะ เราว่าทำมาก่อนประชาธิปัตย์เราทำมาแล้ว
เขากระตุ้นพรรคทางอ้อมไหมพี่แขกว่าเขาไม่อยากเขาไม่อยากบอกไปประชาธิปัตย์โดยตรงไงเขาก็เลยเนี่ย บอกแบบเนี้ยเพื่อให้ประชาธิปัตย์ได้เปลี่ยน
ไม่
เฮ้ยแต่คุณเทพไทยเขาช่วยหาเสียงด้วยนะเขาไม่ได้เป็นสสแล้ว
คือจี๊บเรื่องป้ายเนี้ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องแบบขนาดของป้ายด้วยตัวของมันเองแต่ว่ามันสะท้อนให้เห็นสไตล์การทำงานของคุณชัชชาติที่มันมี
ครับ
consistency
อ่า
มันมีความสม่ำเสมอในตัวตน
ครับ
ในนโยบายที่ใช้หาเสียง
อืม
และในตัววัตถุที่เอามาหาเสียงนโยบายของคุณชัชชาติก็คือจะไม่ทำอะไรโง่ๆที่ไม่จำเป็นใช่ไหมคะเขาก็ชอบนั่งรถ
ครับ อืม
ขนส่งมวลชนสาธารณะ
ครับ
ซึ่งเขาก็ไม่ใช่เพิ่งมานั่งเมื่อเขาจะเป็นแคนดิเดตผู้ว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์มันเป็นชีวิตที่เขาใช้จริงๆใครๆก็รู้ว่าคุณชัชชาตินั่งรถเมล์แล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์
เขาทำมาต่อเนื่องเนาะ อืม ครับ ปั่นจักรยานอีก
ปั่นจักรยานคือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขาแต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รวยหรือไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ขับรถเมื่อมันจำเป็นนะ
อ่า อ่า
คือเขาไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นเพียงเพื่อเอาไว้ใช้หาเสียงเขาใช้ชีวิตแบบที่เขาเชื่อว่ามัน
ครับ
practical
อืม
แล้วมันก็เป็นเป้าหมายที่เขาอยากทำกทมให้เป็นแบบนั้นอันนี้แขกไม่ใช่ว่าแขกมาตั้งอวยคุณชัชชาติแต่แขกกำลังจะ
อืม ครับ
ชี้เห็นว่ามันมี consistency มันมีความสม่ำเสมอในการทำงานของคุณชัชชาตินี้
อืม อืม
พอเขาพูดเรื่องแบบเราจะไม่ทำอะไรให้สิ้นเปลืองแบบงี่เง่าอ่ะมันนอกจากเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องการทำอะไรที่ไม่ฉลาดนึกออกปะ
อืมอืม อ๋อ อ๋อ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 
ทำมากแต่ได้น้อยอ่ะมันโง่อ่ะ
อ่า อ่า
ดังนั้นคุณชัชชาติก็แค่คิดว่าทำน้อยแต่ได้เสียงเยอะทำน้อยจะได้ประโยชน์สูงสุดป้ายไม่มีความจำเป็นอะไรที่ใหญ่ขนาดนั้นป้ายขนาดแค่นี้คนก็เห็นแล้วก็ทำแค่นี้จะทำใหญ่ไปเพื่ออะไรแล้วเหมือนที่อาจารย์พิษพูดเมื่อก่อนป้ายเป็นไม้
อืม ครับ อืม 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 อืม
เลือกตั้งเสร็จชาวสลัมเขายังรื้อไปทำฝาบ้านได้แต่สมัยนี้มันไม่มีแล้ว
อืม ครับ
ก็ยิ่งไม่มีความจำเป็นเข้าไปใหญ่
อ่า ครับ
แล้วอีกระดาษอ่ะเขาก็เอาไปทำอะไรให้เอากระดาษนั้นเป็นรีไซเคิลไปห่อของ
อ่า
ไปห่อให้แม่ค้าห่อดอกไม้หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช้กระดาษมัน
คือใช่
อืม
คือทั้งหมดเนี่ยมันมีความเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
ของสิ่งที่เขา present ออกมาในฐานะที่เป็นแคนดิเดตมันก็เลยจับใจคนเพราะว่ามันเห็นภาพใหญ่
ครับ อืม ใช่
มันไม่ใช่เห็นแค่แบบคุณปกติคุณขับ รถแบบหรูหราหมาจูพอจะ
อืม
ลงหาเสียงทีคุณก็มาปั่นจักรยานโชว์ทีหรือมานั่งรถไฟฟ้าทีคนก็ไม่ซื้อคนไม่โง่ไง
อืม ครับครับ อืม <laughs>
ใช่ไหม
อ่า
ก็
มันก็แค่นั้นเองส่วนประชาธิปัตย์ทำอะไรพี่ถึกผลงานทั้งหมดของประชาธิปัตย์อ่ะไม่ได้ support ป้ายประชาธิปัตย์ไง
<laughs> มันไม่เข้ากัน
ลำพังป้ายอ่ะมันไม่ได้ทำงานด้วยตัวของมันเอง
อืมอืม
ป้ายเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ represent งานและตัวตน ทั้งหมดอะ the whole package ของคุณคืออะไร
ครับ ครับ
ทีนี้ย้อนไปดูว่า the whole package ของประชาธิปัตย์คืออะไร ดังนั้นป้ายมันจึง ไม่ได้บอกอะไรเลยไงนอกจากอ๋อเป็นกิมมิค
อ่าฮะ อ่าเป็นกิมมิคโอ้โห
มันต้องบอกตัวตนพี่เอด้วยใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ก็คือทำให้มันเท่ๆก็ไป เท่ๆไปเลยแต่
เท่ๆเข้าไว้ กรุงเทพต้องเปลี่ยน
ถ้าอยากอย่างนั้นนะ
อ่านะครับอ่ะ มาดูพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองบ้างอดีตผู้ว่ากทมและตอนนี้ลงสมัครเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่า
แล้วบิ๊กวินมาจากไหนใครเป็นคนตั้งชื่อบิ๊กวิน
ก็ตำรวจทหาร
อีกละ ก็พูดมาหยกหยกพูดว่ามันเลิกได้แล้วเลิกได้แล้วเลือกคนนั้นคนนี้ว่าบิ๊กอะเลิกได้แล้วสงสาร
ตำรวจทหารก็
อ่า
คนถูกเรียกด้วย เวลาคนถูกเรียกว่าบิ๊กมันเล็กนะ
อ๋อนี่มันมาจากข่าวที่แบบประเภทแบบบางสำนักมันพาดหัวมา
อ่า แต่เราใช้อัศวิน
เราไปก๊อปมาแต่เราไม่ได้ใช้เราใช้อัศวินคือ
นะ นะฮะ
อันนี้ขำ
อ่ะพูดถึงโพลธรรมศาสตร์
คือโพลธรรมศาสตร์อะผมก็ขำแต่เมื่อวานแล้ว
อืม
คือผมก็งงๆฮะ มันเป็นโพลของศูนย์วิจัยของอะไรของธรรมศาสตร์เขาบอกว่าคุณ
ครับ
ชัชชาตินำหนึ่งใช่ป่ะ แล้วคุณสุชัชวีตามมาสองไม่ห่างด้วยนะ
อืม
20 กว่ากับ20อะไรเงี้ย
อืม
ผมร้องฮะ ขอโทษแต่คุณสุชัชวีผมไม่ได้แบบไป ด้อยค่าแกอะไรนะ
อืม
แต่ผมคิดว่าใช่เหรอ
อืม
คือผมยังคิดว่าถ้าคิดแบบผมคิดว่าคุณชัชชาติเนี่ยก็นำใช่ แต่ผมยังคิดว่าคนอื่นนี่จะตามมาติดไล่ๆกันหมดนะ
อืมครับ
ผมไม่ได้คิดว่า จะกลายเป็นคุณสุชัชวีแบบนำโด่งทิ้งห่างพล ตำรวจเอกอัศวินอย่างนี้นะ
อืม
ใช่ป่ะเขาบอกว่าคุณสุชัชวีที่ 2คุณวิโรจน์ที่3 อัศวินที่4 ใช่ป่ะคืออันเนี้ยเอ๊ะอะไรวะ
ครับ ฮะ อืม
อัศวินได้แค่
ครับ
11.3 คุณสุชัชวีขึ้นไปตั้ง20กว่า
อืม
ซึ่ง อันนี้ขอโทษที เวลาไปพลิกดูโพลธรรมศาสตร์ตอนปลายปีเขาก็ยกให้รัฐมนตรีที่ประทับใจที่สุดคือใครรู้ป่ะ
ใครฮะ
เฉลิมชัยศรีอ่อน
อ้าว แต่พลตำรวจเอกอัศวินบอกแบบนี้ว่าเนี่ยก็ทำมาแล้ว3ครั้งนะสาเหตุที่ยังได้คะแนนน้อยอยู่เพราะว่าตัวเองเปิดตัวช้าและเพิ่งหาเสียงเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งดูแค่นี้
เปิดตัวช้าแล้วที่เป็นผู้ว่ามา5 ปีคืออะไร
<laughs>
พี่แขกนึกไหมว่าถ้าเราผลงานดีในช่วงที่เป็นผู้ว่าถึงแม้เราจะเปิดตัวช้าแล้วเขาทำโพลเนี่ย
มันตูมแล้ว
ไม่
ถ้ามันยังอยากเลือกมันก็ยังเลือกอยู่
ได้ที่หนึ่งตั้งแต่ยังไม่ได้ลงสมัครอ่ะ
ใช่
เปิดตัวช้าเลย
เฮ้ยแต่อันนี้ผมตั้งความสังเกตกับจิ๊บไปแล้วตอนกลางวันนะ
อ่า
3 คนเนี่ยเราเดาไม่ออกนะ
อ่า
ได้ฟังฝ่ายค้านเนี่ยนะเรารู้ใช่ป่ะ
ครับ
เราอันนี้พูดกันตรงๆเราก็จะบอกว่าคุณชัชชาตินี่นำโด่งมาละใช่ไหมก็คือคุณวิโรจน์ก็ตามมาแต่ว่าคือ
อ่า คุณชัชชาติคุณวิโรจน์ อ่า
คุณสิทธาแกก็เปิดตัวหลังสุดแล้วก็คือแบบแน่นอนว่าหย่อมของไทยสร้างไทยแล้วก็เชื่อว่าฐานเขาไม่เยอะใช่ไหม
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
อันนั้นก็เราก็จะเห็นเฮ้ยแต่ฝั่งนู้นเรามองไม่เห็นชัดหรอวะ เรารู้สึกว่าระหว่างคุณอัศวินคุณสุชวีคุณสกลทีเนี่ย ใครมันขี่ใครมาแต่คนส่วนใหญ่จะเก่งไปที่คุณอัศวิน
อ่า
ใช่เพราะว่าแกมีฐานของระบบราชการใช่ไหมฐานของระบบราชการฐานอะไรคือเครือข่ายของการดูแลของพวกเขตพวกอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหม
ครับ ครับ อืม อืม
แกอยู่กับราชการมาตั้ง9 ปีนะ
ครับ
ข้าราชการกทมแกอยู่มาด้วย9 ปีนะ
ตั้งแต่รองผู้ว่ามาเป็นผู้ว่า
ตำรวจอีกต่างหากนะ
อ่า
ตำรวจอีกเยอะเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ฐานราชการในคุณอัศวินน่าจะเยอะกว่าใช่ไหม
อืมอืม
ฐานแบบเราเรียกว่าระบบจัดตั้งอะอะไรแบบนี้
ครับ
แต่ว่าไอ้ดูคะแนนนิยมเนี่ยผมดูแบบ ผมประหลาดใจคุณสกลทีนี่เยอะนะเว้ย
อืม
เยอะนะ
แต่ประมาทไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
คือสกลทีเนี่ยแบบคล้ายๆกับว่า พอคุณอัศวินไม่รับกปปสอ่ะกปปสเขาเทไปที่คุณสกลทีอ่ะ
ใช่
อืม
คือแขกจะบอกงี้ว่าประมาทไม่ได้ เราคนชั้นกลางทั้งหลายรวมทั้งประชากรแฝงอย่างแขกเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคุณชัชชาติคือลอยลำชัวร์เพราะทุกอย่างมันเป๊ะมัน perfect มันดีแบบโอ้นโยบายอะไรนี่มันคือคนที่จะทำให้กรุงเทพเข้าใกล้เมืองกรุงเทพในฝันของเรามากที่สุดแต่อย่าลืมว่าประชากรกรุงเทพเนี่ยไม่ได้มีแต่คนอย่างพวกเรานะ
ครับ อืม อื มอืม ครับ ครับ อ่า
ประชากรกรุงเทพที่ไม่ใช่ชนชั้นกลางอะค่ะที่อยู่ในชุมชนและมีสายสัมพันธ์กับหน่วยจัดตั้งแบบที่พี่ถึกพูดนั้นน่ะ
ครับครับ อืมอืม
เป็นผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งกทมที่ active กับการออกจากบ้านไปเลือกผู้ว่าจริงๆ
อืม
สิ่งที่คุณชัชชาติพูดมีน้ำหนักมากว่าอย่าสนใจโพล
ครับ
วันที่ 22 อยากได้ใครเป็นผู้ว่าให้เดินออกจากบ้านแล้วไปหย่อนบัตรจริงๆ
ออกไป อืม
อย่าประมาท
อืม
คือ แขกยังเสียวๆว่าคุณอัศวิน จะมาก็ได้
ครับ
ถ้าเกิดเราประมาท
อืม
แล้วเสียงที่เชียร์คุณชัชชาติที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยมันเป็นเสียงประชากรแฝงอย่างแขกซะเยอะนะคะทะเบียนบ้าน
อ่า
ไม่มีใครอยู่กรุงเทพเลยเนี่ยเชียร์ชัชชาติเนี่ย